แล้วเราจะมาเริ่มนับถอยหลังไปพร้อมๆกัน 5 4 3 2 1 ขอเสียงปรบมือดังๆนะคะ ให้กับการเปิดงาน BAM Symposium 2025 ครั้งที่ 1 New Era of AMC นะคะ
งาน BAM Symposium ครั้งที่ 1 New Era of AMC 2025 งานสัมมนาใหญ่แห่งปี ที่บริษัทบริหารสินทรัพย์กรุงเทพพาณิชย์จำกัดมหาชน จัดขึ้นเพื่อแลกเปลี่ยนมุมมองเชิงลึกเกี่ยวกับบทบาทของบริษัทบริหารสินทรัพย์หรือ AMC ยุคใหม่ เวทีนี้รวมสุดยอดผู้เชี่ยวชาญ AMC บริษัทอสังหาริมทรัพย์ และบริษัทข้อมูลเครดิต มาร่วมกันถอดรหัส NPL และ NPA สู่โอกาสทองทางเศรษฐกิจพลิกหนี้ร้างทรัพย์ร้างให้กลับมาสร้างคุณค่าอีกครั้ง คุณทองอุไรลิ้มปิติ ประธานกรรมการบริษัทบริหารสินทรัพย์กรุงเทพพาณิชย์จำกัดมหาชนกล่าวว่า AMC เกิดขึ้นเมื่อ 20 กว่าปีที่แล้วในช่วงวิกฤตต้มยำกุ้ง AMC เป็นองค์กรสำคัญที่มีบทบาทในการฟื้นฟูระบบเศรษฐกิจไทย บริหารหนี้เสียให้กลับมาเป็นหนี้ดี ซึ่งทำหน้าที่ได้อย่างเข้มแข็ง
องค์กรที่อยู่ภายใต้ชื่อบริษัทบริหารสินทรัพย์ได้ทำหน้าที่อย่างเข้มแข็งในการบำบัดหนี้เสียให้กลายเป็นหนี้ดีเพื่อกลับคืนสู่ระบบเศรษฐกิจทำให้ NPL หรือหนี้ด้อยคุณภาพในปี 2540 ที่สูงถึง 52.3% ของสินเชื่อรวม บัดนี้ลดลงเหลือประมาณ 2.83% จึงถือเป็นองค์กรที่มีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งในการแก้ไขปัญหาวิกฤตเศรษฐกิจและอยู่เคียงข้างระบบสถาบันการเงินตั้งแต่บัดนั้นมา
ด้านคุณวิทัยรัตนากร ผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยกล่าวว่า AMC ถือเป็นกำลังหลักของประเทศในการช่วยดูแลปัญหาหนี้เสีย ธนาคารแห่งประเทศไทยมีความคาดหวังว่า AMC จะขยายบทบาทในการช่วยเหลือลูกหนี้อย่างเป็นรูปธรรม และเป็นจิ๊กซอว์สำคัญในการร่วมกันฟื้นฟูเศรษฐกิจไทยอย่างยั่งยืน
เพราะฉะนั้น BAM จะมีในฐานะเป็นผู้นำจริงๆนะครับเราก็หวังว่า BAM จะขยายบทบาทในการช่วยคน แล้วผมเชื่อมั่นจริงๆว่า เวลาบพส AMC เหล่านี้ ทำการเจรจาหนี้ ก็อยากให้ เจรจาแบบผ่อนปลนขึ้นนะครับแล้วก็หลังจากเจรจาผ่อนปลนแล้วได้กำไรผู้ถือหุ้นพอเหมาะพอสมแล้ว ก็ช่วยสังคมช่วยคนช่วยให้SMEที่เหลือลดหนี้ให้เขานะครับ มันก็จะแก้ปัญหาหนี้ครัวเรือนแล้วทางการธุรกิจก็มีกำไรพอเหมาะพอสมด้วยนะครับอันนี้ก็จะทำให้เกิดความยั่งยืนจริงๆอันนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่อยากให้เกิดขึ้นอยากให้ AMC ทำการแก้หนี้มีกำไรพอสมควรแล้วก็เกิดความยั่งยืนในการช่วยเหลือคนช่วยเหลือสังคมด้วย
ด้านดร.รักษ์วรกิจโภคาธรประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทบริหารสินทรัพย์กรุงเทพพาณิชย์จำกัดมหาชนกล่าวขอบคุณผู้เข้าร่วมงานที่ตอบรับอย่างล้นหลามซึ่งทางบริษัทบริหารสินทรัพย์กรุงเทพพาณิชย์จำกัดมหาชนและบริษัทบริหารสินทรัพย์หรือ AMC ทุกแห่งรวมทั้งสมาคม AMC จะเป็นฟันเฟืองสำคัญในการแก้ปัญหาหนี้เสียมาเป็นสินทรัพย์ที่สร้างมูลค่าหรือการเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสช่วยเหลือลูกหนี้ที่ติดอยู่ในกับดักหนี้
ผมว่าตอนนี้เนี่ยเริ่มต้นจากการทำ partnership model นะครับ วันนี้ก็จะมี AMC ที่เป็นพี่ๆน้องๆตัวเล็กๆเนี่ยเข้ามาทำธุรกิจร่วมกันกับ BAM มาซื้อทรัพย์ มาซื้อกอง NPL ต่อจาก BAM นะครับ แล้วพยายามที่จะขยายบทบาทนี้ให้มันกว้างขึ้น ถ้าเรามีสมาคม AMC ที่ มี structure มี governance ที่มากไปกว่าเดิมเนี่ยสิ่งเหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่เราสามารถที่จะเป็นปากเป็นเสียง โดยเฉพาะไม่ใช่เป็นปากเป็นเสียงของพวกเรานะฮะแต่เป็นปากเป็นเสียงของลูกหนี้ตัวเล็กๆ ที่เขาต้องปรับโครงสร้างหนี้หรือเขายังติดอยู่ในกับดักหนี้
ความสำเร็จจากงานสัมมนาครั้งนี้ถือเป็นก้าวสำคัญของวงการ AMC ที่ไม่เพียงสร้างความเข้าใจเรื่องหนี้เสียและทรัพย์มือสองยังเป็นจุดเริ่มต้นของความร่วมมือ AMC 90 แห่งที่เป็นเหมือนเพื่อนที่จะร่วมกันขับเคลื่อนระบบนิเวศทางการเงินให้แข็งแกร่งเพื่อสนับสนุนให้ลูกค้ารายย่อยและ SME พลิกฟื้นกลับมาเติบโตอย่างยั่งยืน